ในป่าลึกทางเหนือของประเทศไทย มีพระธุดงค์รูปหนึ่งชื่อพระมหาสิงห์ ท่านเดินทางมาปักกลดใต้ต้นไทรใหญ่ริมลำธารเพื่อทำสมาธิและเจริญภาวนา คือหนึ่งเสียงคำรามของช้างดังสะเทือนทั่วป่า ตามด้วยเสียงฟ้อยาวของงูใหญ่อย่างน่าขนลุก พระมหาสิงห์ลืมตาขึ้นจากสมาธิ เห็นแสงจันทร์ส่องลอดใบไม้ลงมาบนพื้นดิน และในเงามืดนั้นเขาเห็นเงาของสัตว์มากมาย งูจงอางตัวใหญ่เลื้อยออกมาอย่างสง่างาม ช้างป่าผู้ยิ่งใหญ่ยืนเผชิญหน้าอยู่ตรงข้าม และฝูงลิงเสือและกวางต่างล้อมวงอยู่รอบๆ เสียงโต้เถียงดังระงมเต็มอากาศ เจ้าเหยียบรังข้า งูพูดด้วยเสียงเย็น แต่เจ้าก็เหยียบทางน้ำของข้า ช้างตอบด้วยเสียงหนักแน่น พระมหาสิงห์มองเหตุการณ์ตรงหน้าอย่างสงบ แต่ภายในกลับรู้สึกถึงพลังของความโกรธเกรี้ยวในอากาศ กลิ่นดินชื้นจากฝนเมื่อคืนลอยขึ้นแต่จมูก สายลมพัดแรงจนผ้าเหลืองสะบัด แม้หัวใจของท่านจะสั่น แต่ใบหน้ากลับยังคงสงบ พระมหาสิงห์ลุกขึ้นยืน เดินช้าๆไปกลางวงสัตว์ ทุกสายตาจ้องมาที่ท่าน แววตางูเย็นเฉียบ แววตาช้างแข็งกร้าว สัตว์ทั้งหลายทุกชีวิตในป่ามีสิทธิ์อยู่ร่วมกัน เสียงพระดังขึ้นช้าๆแต่หนักแน่น การแข่งแย่งนำมาซึ่งทุกข์ แต่การให้อภัยนำมาซึ่งความสงบ งูนิ่งไปครู่หนึ่ง ช้างลงวงลงช้าๆ ฝูงลิงหยุดส่งเสียง ทั้งป่าตกอยู่ในความเงียบอันเยือกเย็น พระมหาสิงห์นั่งลงตรงกลาง ยกมือพนมหลับตา บทสวดมนต์เบาๆดังขึ้น เสียงสวดนั้นสะท้อนก้องไปทั่วป่า คล้ายเสียงระฆังที่ปลอบประโลมหัวใจสัตว์ทุกตัว แล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้น งูใหญ่เลื้อยมาหาท่าน วางเกล็ดชิ้นหนึ่งสีทองไว้ตรงหน้า ช้างเอาวงยกกลีบดอกไม้หายากจากยอดเขามาถวาย เสือและลิงก็นำผลไม้ที่ดีที่สุดมาวางไว้ด้วยความเคารพ ท่านมองของเหล่านั้นโดยไม่พูดอะไร แต่ในใจกลับรู้สึกได้ถึงพลังบางอย่างที่แตกต่าง เหมือนป่าทั้งป่ากำลังหายใจเป็นจังหวะเดียวกับท่าน ทว่าทันใดนั้น พื้นดินเริ่มสั่นสะเทือนอย่างแรง เสียงคำรามจากใต้ดินดังขึ้นราวกับโลกทั้งใบกำลังโกรธ พระมหาสิงห์รีบตั้งสติ เสียงคำรามใต้ดินดังหนักขึ้นเรื่อยๆ ลำธารที่ไหลนิ่งกลับเริ่มกระเพื่อม ฟองน้ำผุดขึ้นจากพื้นดิน แสงจันทร์ที่เคยส่องสว่างพลันหม่นลง งูจงอางเลื้อยถอยไปด้วยความหวาดกลัว ช้างส่งเสียงร้องคำราม สัตว์ทุกตัวในป่าวิ่งหนีกันจ้าละวัน แต่พระมหาสิงห์ยังคงนั่งนิ่ง หลับตาแน่นมือพนมมั่น พื้นดินแตกออกตรงหน้าท่าน ลมร้อนพุ่งขึ้นมาจากรอยแยก และในเงาควันนั้นปรากฏร่างของงูขนาดใหญ่กว่างูใดในป่า เกล็ดมันสีดำมันวาวดวงตาแดงดังเปลวไฟ มันจ้องพระมหาสิงห์ด้วยสายตาเกรี้ยวกราด ผู้ใดกล้าปรับสมดุลแห่งป่าโดยไม่ได้รับอนุญาต เสียงงูยักษ์ย้ายดังสะเทือนทุกต้นไม้ เสียงนั้นสั่นสะเทือนถึงกลางอก เหมือนเสียงมาจากในจิตใจของทุกชีวิต พระมหาสิงห์ลืมตาช้าๆ แสงสะท้อนจากเปลวไฟในดวงตางูยักษ์สะท้อนเข้าตาท่าน อาตมาไม่ได้มาทำลายสมดุล พระเอ่ยเบาๆ แต่เพียงช่วยให้สรรพสัตว์รู้จักเมตตา งูยักษ์คำรามอีกครั้ง ลำตัวมันขดรอบลำต้นไม้ใหญ่จนหักสะบั้น กลิ่นดินไหม้ลอยคลุ้งในอากาศ เสียงไม้แตกดังทั่วหุบเขา แต่แล้วแสงสีทองจากเกล็ดที่งูตัวก่อนมอบไว้ เริ่มส่องประกายขึ้นจากพื้นตรงหน้าพระ รัศมีนั้นสว่างจ้า จนแม้แต่งูยักษ์ย้ายยังต้องหยุดเคลื่อนไหว แสงนั้นล้อมรอบพระมหาสิงห์ไว้ ใบหน้าท่านนิ่งสงบ สายลมรอบตัวกลายเป็นอุ่น และเสียงสวดมนต์ดังขึ้นอีกครั้ง เมตตาไม่เลือกเผ่าพันธุ์ ให้อภัยไม่เลือกขนาด สันติคือรางวัลของผู้เห็นสัจธรรม งูยักษ์ย้ายหยุดคำราม สายตาที่เคยแดงฉานกลับค่อยๆ มืดลง มันลดหัวลงต่ำจนแตะพื้น ก่อนจะกล่าวด้วยเสียงแผ่วเบา เจ้าคือผู้รักษาสมดุลแห่งป่าแท้จริง ทันใดนั้นลมเย็นพัดผ่าน กลิ่นไม้และดอกป่าหอมอบอวล สัตว์ทุกตัวกลับมาล้อมพระอีกครั้ง ช้างส่งเสียงแผ่วเบา งูเล็กๆ เลื้อยเข้ามาโอบรอบบ่าทาอย่างอ่อนน้อม พระมหาสิงห์หลับตา รู้สึกถึงพลังแห่งความสงบแผ่ซ่านไปทั่วทั้งป่า แต่ในขณะที่ทุกอย่างดูเหมือนสงบลง เสียงหนึ่งกลับดังขึ้นจากเงามืดหลังต้นไทร เสียงนั้นแผ่วเบา แต่เยือกเย็นจนขนลุก เจ้าทำสิ่งที่ไม่ควรทำ พระมหาสิงห์ พระมหาสิงห์หันไปมองช้าๆ แสงจันทร์ส่องลงบนร่างของชายชราในผ้าขาว ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยรอยแผลและดวงตาแดงฉาน ราวกับไม่ได้เป็นมนุษย์มานาน สัตว์ทั้งป่าหยุดนิ่งอีกครั้ง งูใหญ่เลื้อยถอย ช้างยกงวงขึ้นสูงราวกับป้องกันตัว แม้แต่เสียงลมก็หยุดเคลื่อนไหว ชายชราก้าวออกจากเงา ข้าคือผู้พิทักษ์แห่งวิญญาณป่าที่เจ้าปลุกขึ้นมาโดยไม่ตั้งใจ น้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยพลังที่กดดัน จนแม้แต่พื้นดินใต้เท้าพระก็สั่นสะเทือน พระมหาสิงห์ยกมือพนม อาตมาเพียงสอนให้สัตว์ทั้งหลายรู้จักความสงบ ความสงบของเจ้าคือความสั่นคลอนของข้า ชายชราตอบกลับ สมดุลไม่ได้หมายถึงการนิ่ง แต่หมายถึงการยอมรับทั้งด้านมืดและด้านสว่าง เมื่อเขาพูดจบ เงาดำจากต้นไม้รอบๆ เริ่มขยายตัว เหมือนมีชีวิต มันไหลไปรวมกันตรงกลางล้อมรอบพระมหาสิงห์ไว้ เสียงกระซิบแปลกประหลาดดังขึ้น เหมือนเป็นเสียงจากสัตว์ที่ตายไปนานแล้ว พระผู้มีเมตตา เจ้าจะยังคงเมตตาได้หรือไม่หากต้องเห็นเลือด พระมหาสิงห์หลับตา พยายามตั้งจิตให้นิ่ง แต่ในใจกลับรู้สึกถึงแรงบีบจากความกลัวที่กำลังคืบคลาน เงาดำเริ่มเข้ามาใกล้ เย็นจนลมหายใจกลายเป็นไอ ทันใดนั้นงูจงอางที่เคยถวายเกล็ดทองเลื้อยเข้ามาขวางตรงหน้า ช้างส่งเสียงคำรามสะเทือนป่า ฝูงสัตว์ทั้งหมดหันหน้าเข้าหาเงาดำนั้นพร้อมกัน แสงจากเกล็ดทองเริ่มส่องสว่างอีกครั้ง คราวนี้มันแรงจนชายชราผู้เป็นวิญญาณต้องหลับตา เงาดำเริ่มสลายตัว เสียงคำรามสุดท้ายของป่าดังขึ้นก่อนทุกอย่างเงียบสงัด เมื่อทุกสิ่งสงบลง ชายชราหายไป เหลือเพียงกลีบดอกไม้สีขาวตกอยู่ตรงที่เขายืน พระมหาสิงห์มองขึ้นไปบนฟ้า แสงจันทร์กลับมาดว่างอีกครั้ง สัตว์ทั้งหลายต่างค้อมหัวลง งูชูหัวสูงพูดเสียงเบาราวสายลม ท่านได้คืนสมดุลของป่าแล้ว แต่คำสอนของท่านจะต้องคงอยู่ตลอดไป พระมหาสิงห์พนมมือขึ้น สายตาเต็มไปด้วยเมตตาและสงบ แต่ในแวบนั้นเอง เสียงกระซิบเบาๆ จากใต้ดินกลับดังขึ้นอีกครั้ง เสียงกระซิบแผ่วลอดขึ้นมาจากพื้นดิน มันไม่ดังมากแต่เย็นเยียบจนรู้สึกถึงกระดูกสันหลัง สมดุลยังไม่สิ้นสุด พระมหาสิงห์ พระมหาสิงห์เงียบ สายลมรอบตัวพลันกลายเป็นหนาว เงาจันทร์เริ่มสั่นไหวบนผิวน้ำ และในเงาสะท้อนนั้น ท่านเห็นภาพของตัวเองกำลังนั่งอยู่ แต่หลับตาแน่นราวกับคนที่ไม่ได้มีชีวิต หัวใจของท่านเต้นแรง นี่คือภาพลวงหรือคำเตือน พระพึมพำในใจ สัตว์ทั้งหลายเริ่มส่งเสียงร้องอีกครั้ง ช้างถอยหลังช้าๆ งูเลื้อยเข้าใกล้พระราวกับต้องการปกป้อง พื้นดินแตกออกอีกครั้ง แต่คราวนี้ไม่มีแสง ไม่มีควัน มีเพียงมือหนึ่ง มือของคน ค่อยๆ โผล่ขึ้นมาจากรอยแยก ผิวหนังซีดขาวเหมือนเถ้าธุลี นิ้วนั้นคืบคลานมาหยุดอยู่ตรงหน้าเท้าพระ พระมหาสิงห์ค่อยๆ ก้มลง สายตาท่านนิ่งแต่หัวใจกลับหนักอึ้ง มือที่โผล่ขึ้นมาขยับช้าๆ ก่อนจะมีเสียงแหบแห้งพูดขึ้น เจ้าสัญญาจะไม่เปลี่ยนสมดุล แต่เจ้าได้เปลี่ยนทุกสิ่ง ทันใดนั้นร่างของชายชราผู้เป็นวิญญาณเมื่อครู่ปรากฏขึ้นอีกครั้ง คราวนี้ร่างเขาโปร่งใสราวกับถูกฉีกออกจากมิติของเวลา เจ้าปลุกสิ่งที่หลับใหลนานเกินไป เสียงเขาแผ่ว แต่ก้องในหูเหมือนพันเสียง พระมหาสิงห์ยกมือขึ้นพนมอีกครั้ง สายตายังคงสงบ อาตมาเพียงต้องการให้ทุกชีวิตอยู่ร่วมกันได้ ชายชราหัวเราะเสียงต่ำ ไม่มีใครอยู่ร่วมกันได้โดยไร้ความขัดแย้งพระภิกษุ แม้ในหัวใจของเจ้าเอง ก็ยังมีสิ่งที่เจ้าไม่ยอมรับ เมื่อคำพูดนั้นสิ้นสุด ภาพรอบตัวเริ่มบิดเบี้ยว ลำธารกลายเป็นสีดำ ต้นไม้รอบๆเริ่มแห้งเหี่ยว และเสียงสัตว์ทั้งป่าก็เงียบลงในเสี้ยววินาที พระมหาสิงห์หลับตาแน่น เสียงสวดมนต์เริ่มดังออกมาจากลำคอ แต่ครั้งนี้เสียงของท่านสั่นไหว เหมือนกำลังสวดเพื่อต่อสู้กับบางสิ่งในใจตนเอง ดวงจันทร์เหนือหัวกลายเป็นสีแดงเข้ม เงาของท่านยาวออกไปบนพื้น และในเงานั้น มีดวงตาคู่หนึ่งลืมขึ้นมา ดวงตาคู่นั้นลืมขึ้นช้าๆ ภายในเงาดำของพระมหาสิงห์เอง มันไม่ใช่ดวงตาของมนุษย์ แต่เป็นดวงตาสีแดงสว่างดังไฟนรก จ้องกลับมาที่พระผู้สงบอย่างเยือกเย็น พระมหาสิงห์งัน ลมหายใจของท่านสะดุดไปชั่วขณะ รู้สึกเหมือนร่างกายถูกตรึงไว้กับพื้น ความเย็นจากเงาคืบคลานขึ้นมาจนถึงอก นั่นคือเงาของเจ้าเอง เสียงของชายชราผู้เป็นวิญญาณดังขึ้นอีกครั้ง คือด้านที่เจ้าพยายามสวดกลบมันมาทั้งชีวิต พระมหาสิงห์หลับตา แต่ภาพในใจกลับเต็มไปด้วยความโกรธความกลัวและความเสียใจ เสียงสวดของท่านเริ่มดังขึ้นอีกครั้ง แต่คราวนี้เสียงสวดนั้นไม่อ่อนโยนเหมือนเดิม มันสั่นสะเทือนจนใบไม้ร่วงหล่นจากต้น เงาดำตรงหน้าเริ่มขยับ มันลุกขึ้นจากพื้น กลายเป็นร่างของพระมหาสิงห์อีกคน แต่มีดวงตาสีแดง ริมฝีปากแย้มยิ้มเยาะ เจ้าพูดเรื่องเมตตา แต่เจ้าเองก็เคยโกรธ เจ้าพูดเรื่องให้อภัย แต่เจ้าก็ยังจำทุกสิ่งที่เคยเจ็บ เสียงนั้นพูดเหมือนเสียงของพระเอง แต่เต็มไปด้วยแรงอาฆาต พระมหาสิงห์พยายามตั้งจิต แต่ยิ่งสวดเสียงในหัวก็ยิ่งดัง เจ้าคิดว่าป่าจะสงบได้จริงหรือถ้าใจเจ้าวุ่นวายขนาดนี้ ทันใดนั้นลมพัดแรงขึ้น ผ้าเหลืองของพระสะบัดจนแทบหลุด ต้นไม้เอ็นตัวราวกับจะล้มทั้งป่า งูช้างและสัตว์ทั้งหลายเริ่มสับสน เสียงร้องของพวกมันสะท้อนก้องในความมืด พระมหาสิงห์ลืมตาขึ้น ในแวบนั้นแสงสีทองจากเกล็ดงูเริ่มส่องขึ้นอีกครั้ง แสงนั้นพุ่งตรงเข้าไปที่ร่างเงาดำ แต่เงานั้นกลับไม่สลาย กลับหัวเราะเสียงก้องกังวาน แสงนั้นมาจากภายนอก แต่สิ่งที่ฆ่าคือความมืดภายในเจ้าเอง พระมหาสิงห์กัดฟันแน่น ถ้าเช่นนั้นอาตมาจะยอมรับเจ้า ทันใดนั้นทุกอย่างหยุดนิ่ง ลมเงียบ ป่าหยุดหายใจ แสงจันทร์สีแดงส่องลงตรงกลาง พระมหาสิงห์ค่อยๆเดินเข้าไปหาตัวเงาของตนเอง แล้วรวมร่างเข้าด้วยกันอย่างช้าๆ เสียงระเบิดของพลังดังขึ้นสะเทือนทั้งหุบเขา แสงทองและเงาดำกระจายไปทั่วท้องฟ้า จนทุกสิ่งมืดสนิท เมื่อแสงกลับมาอีกครั้ง ตรงที่พระมหาสิงห์เคยนั่ง เหลือเพียงจีวรสีเหลืองพับเรียบอยู่บนพื้น ล้อมรอบด้วยสัตว์ทุกชนิดที่กำลังหมอบกราบ ลมเย็นพัดผ่านเหนือยอดไม้ แสงจันทร์กลับมาเป็นสีขาวนวล พื้นป่าที่เคยสั่นสะเทือนกลับเงียบสงัด แต่ในความเงียบนั้นมีบางสิ่งเปลี่ยนไป สัตว์ทุกตัวเงยหน้ามองจีวรสีเหลืองที่พับอยู่อย่างเรียบร้อย ไม่มีร่างของพระมหาสิงห์ ไม่มีเสียงสวด มีเพียงกลิ่นหอมอ่อนๆของดอกไม้ป่าที่ไม่เคยปรากฏในย่านนี้มาก่อน งูจงอางเลื้อยเข้าไปใกล้ แตะเกล็ดของมันลงบนจีวร ทันใดนั้นแสงทองเล็กๆลอยขึ้นจากผืนผ้า เป็นรูปของพระมหาสิงห์ในลักษณะสงบนิ่ง รอยยิ้มของท่านอ่อนโยน สายตาเต็มไปด้วยความเมตตา เสียงของท่านดังขึ้นในอากาศ แต่ไม่มีใครเห็นร่าง เมื่อแสงและเงาเป็นหนึ่งเดียว สันติจึงเกิดขึ้นอย่างแท้จริง ช้างยกงวงขึ้นอย่างอ่อนน้อม เสือก้มศีรษะลงต่ำ ฝูงลิงและกวางต่างหมอบเรียงกันรอบจีวร ดวงจันทร์ส่องแสงตรงกลางวงนั้น จนป่าทั้งผืนดูราวกับถูกชำระให้บริสุทธิ์อีกครั้ง ในเช้าวันถัดมา แสงอาทิตย์แรกส่องผ่านยอดไม้ มีพระรูปหนึ่งเดินออกมาจากลำธาร จีวรของท่านชุ่มน้ำแต่ใบหน้ายังสงบ คือพระมหาสิงห์หรือบางทีอาจเป็นเพียงเงาของท่าน ท่านมองไปรอบๆ เห็นสัตว์ทั้งป่าหมอบอยู่โดยไม่แย่งกันอีก เสียงลมอ่อนๆพัดผ่านเหมือนเสียงสวดแผ่วเบา พระมหาสิงห์ยิ้มบางๆ สมดุลไม่ได้อยู่ในป่า แต่อยู่ในใจของทุกชีวิต เมื่อพูดจบ ท่านค่อยๆเดินหายเข้าไปในแสงอาทิตย์ ปล่อยให้เสียงนกร้องรับรุ่งสางดังขึ้นแทนที่ แต่ลึกลงไปใต้ดิน เสียงกระซิบเบาๆยังดังขึ้นอีกครั้ง ไม่ใช่ด้วยความโกรธ แต่ด้วยเสียงหัวเราะที่แผ่วเบาและแปลกประหลาด ราวกับป่ายังคงจำเรื่องราวของพระรูปนั้น และกำลังเฝ้ารอว่าสมดุลครั้งต่อไปจะคงอยู่ได้อีกนานแค่ไหน เสียงหัวเราะแผ่วเบานั้นค่อยๆจางหายไป เหลือเพียงเสียงลมพัดผ่านยอดไม้ กลิ่นดินและดอกไม้ป่ากลับมาหอมอบอวลอีกครั้ง แสงอาทิตย์เช้าวันใหม่ส่องลงบนผืนป่า ทุกชีวิตกลับมาใช้ชีวิตร่วมกันอย่างสงบ งูหลบอยู่ในโพรงช้างเดินผ่านลำธาร เสือเฝ้ามองจากเงาไม้ด้วยสายตาอ่อนโยน ไม่มีใครพูดถึงเหตุการณ์คืนนั้นอีก แต่ทุกครั้งที่ลมพัดผ่านต้นไทรใหญ่ จะได้ยินเสียงสวดมนต์แผ่วเบาเหมือนกระซิบ เป็นเสียงของพระมหาสิงห์ที่ยังคงคอยเฝ้าดูแลสมดุลแห่งป่าต่อไป และนับแต่นั้นมา สัตว์ทุกตัวในผืนป่าแห่งนั้น ต่างถือว่าพระรูปนั้นคือผู้รักษาความสงบแห่งป่า แม้ร่างท่านจะหายไป แต่เมตตาของท่านยังคงอยู่ แผ่ไปพร้อมเสียงลม และส่องประกายทุกครั้งที่จันทร์เต็มดวงเหนือผืนป่าแห่งนั้น